ร้อมอีกครั้งรวมพลังไปเลือกตั้งเทศบาลสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลในวันอาทิตย์ที่11พฤษภาคม2568ตั้งแต่เวลา8นาฬิกาถึง17นาฬิกา ณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่สามารถตรวจสอบรายชื่อของตนเองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยใดได้ที่แอปพลิเคชัน SmartVote d ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store หรือหนังสือแจ้งเจ้าบ้านและหน้าหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ เลือกผู้แทนที่ดีเข้าไปแก้ปัญหาและพัฒนาท้องถิ่นของเราเตรียมบัตรประชาชนบัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุก็ใช้ได้หรือหลักฐานอื่นใดของราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชนเช่นใบขับขี่หรือพาสปอร์ตเป็นต้น ตรวจสอบสิทธิ์รับบัตรเลือกตั้งหนึ่งใบเข้าคูหากากบาดบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลกากบาดเลือกได้ไม่เกินหกหมายเลขก่อนที่จะกากบาดดูบัตรเลือกตั้งว่าเป็นบัตรเลือกตั้งประเภทใดเพื่อป้องกันบัตรเสียสร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง ประชาชนครับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลที่กำลังจะมาถึงในวันอาทิตย์ที่11พฤษภาคม2568นี้บัตรเลือกตั้งทุกใบมีความหมายบัตรดีคือเสียงของคุณที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ท้องถิน่นอย่าทำให้คะแนนเสียงของคุณสูญเปล่า กากบาทลงในช่องทำเครื่องหมายในบัตรเลือกตั้งอย่างถูกต้องบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลกากบาทเลือกได้ไม่เกิน 6. หมายเลขหากไม่ต้องการเลือกผู้สมัครใดให้กากบาทในช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดทำเครื่องหมายกากบาทเท่านั้นอย่าทำเครื่องหมายอื่นห้ามฉีกบัตร เพราะนั่นคือบัตรเสียและการฉีกบัตรมีความผิดตามกฎหมายอาจติดคุกทำให้เสียงของคุณไม่ถูกนับเป็นคะแนนให้แก่ผู้สมัครร่วมสร้างประชาธิปไตยที่เข้มแข็งทุกเสียงของคุณมีค่ากากบาดบัตรเลือกตั้งอย่างถูกต้องกากบาดบัตรดีเสียงนี้มีค่า พัฒนาท้องถิ่นไทยสร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการเลือกตั้งร่วมเป็นพลังต่อต้านการทุจริตและติดตามการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่11พฤษภาคม2568หากพบเห็นการทุจริตหรือการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งสามารถแจ้งเบาะแสทุจริตการเลือกตั้งได้ที่ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดและแอปพลิเคชันตาสับปะรดรายงานสถานการณ์ได้ทันทีผ่านข้อความภาพเสียงหรือวิดีโอเพื่อป้องปรามการทุจริตเลือกตั้งได้ตลอด24ชั่วโมงบเสาะที่เป็นประโยชน์ต่อการสื่อสวนจะได้รับเงินรางวัลสนับสนุนตั้งแต่1 0 0 0 0 0สนถึง1ล้านบาทขึ้นอยู่กับความสำคัญของข้อมูล และต้องไม่มีเจตนาหรือจงใจกลั่นแกล้งเพื่อทำให้บุคคลอื่นได้รับความเสื่อมเสียหรือเสียหายรวมทั้งต้องไม่แจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตาสับป,ปะรดได้แล้ววันนี้ทั้งอุปกรณ์ระบบ Android และอุปกรณ์ระบบ iOS สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน1444 สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้งแจ้งเหตุแจ้งเหตุมีเหตุด่วนจำเป็นไม่สามารถไปเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลสามารถแจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ ระหว่างวันที่4ถึง10พฤษภาคมและ12ถึง18พฤษภาคม2568ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ดังนี้ 1. แจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยตนเองโดยยื่นแบบสอถ or, ททผอถอ1ทับ8 ต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ 2. หากไม่สามารถยื่นได้ด้วยตนเองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถมอบหมายให้ผู้อื่นยื่นแทนได้หรือจัดส่งเอกสารทางไปรษณีย์ลงทะเบียนไปยังนายทะเบียน 3. แจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผ่านระบบออนไลน์ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผ่านเว็บไซต์ของสำนักบริหารการทะเบียนกระทรวงมหาดไทยหรือผ่านแอปพลิเคชันสมาร์ทบมตได้เลยเป็นวิธีที่สะดวกรวดเร็วและประหยัดเวลาจริงๆนะจะบอกให้สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง ทีกบัตรทำลายบัตรเลือกตั้งมีความผิดโทษถึงติดคุกห้ามขายจำหน่ายจ่ายแจกหรือจัดเลี้ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดตั้งแต่18นาฬิกาของวันที่10พฤษภาคม2568จนถึง18นาฬิกาของวันที่11พฤษภาคม2568ฝ้25 68, ฝ่าฝืน มีความผิดติดคุกรับเงินซื้อเสียงมีความผิดโทษถึงติดคุกแจกเงินซื้อเสียงมีความผิดโทษถึงติดคุกถ่ายบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วมีความผิดโทษถึงติดคุกโชบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วมีความผิดโทษถึงติดคุก การละเมิดกฎหมายเลือกตั้งเป็นการทำลายความยุติธรรมในสังคมและบอลทำลายอนาคตของประชาชนทุกคนเงินซื้อเสียงอาจให้ประโยชน์ชั่วคราวแต่ความเสียหายที่ตามมาอาจอยู่ตลอดชีวิตจงใช้สิทธิ์อย่างซื่อสัตย์เพื่ออนาคตของคุณเอง เลือกตั้งที่โปรง่งใสคือรากฐานของประชาธิปไตยต้องไม่รับเงินซื้อเสียงคุณจะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง